สวัสดีครับช่างนาวาครับ
ครับ
อ่าช่างนาวามารีวิวรถอะไรครับ
รถตัก
เก้าอี้ แมคโครเด็กนั่งขับได้ อ่าตัวนี้มีเบาะเบาะ
มีนันนี้ด้วยมีนันนี้ด้วยมีกลับด้วย
มีอะไรครับ อ๋อนี่คือไว้ดึงตรงนี้เหรอครับ
ได้ดึงได้มันดึงได้
อ๋อดึงได้
อะ
อ๋อแล้วเบาะนั่งแบบไหนครับ
เฮ้ย รถรถสมใด
ไหนครับ
นี่รถ
อ๋อเราจะขุดดูครับ นี่นะครับ นี่คือหลักการขุดของเขานะครับ ยืด ยืดอี นี่นะครับ ก็เพิ่มทักษะให้กับ เด็กนะครับที่อยากจะ เล่นนะครับในการขุดทราย นี่ลองขุดดูครับช่างนาวา นี่ นะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ ให้กับเขาด้วยนะครับสำหรับ น้องๆนะสองขวบขึ้นไปนะฮะก็น่าจะเล่นได้แล้วนะครับ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะครับ ตัวนี้รับน้ำหนักได้ประมาณแปดสิบกิโลนะครับ ก็เด็กผู้ใหญ่ก็นั่งขับได้นะครับ เพิ่มกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับ บริเวณ มือข้อมือนะฮะให้กับเขานะครับ ตักตืด ตืด
ทำงานเอง
อ๋อทำงานแรงมากเลยบึ้งโอ้โห รุ่นนี้ไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่แบตเตอรี่นะครับใช้กำลังแรงมืออย่างเดียวเลย
ได้ดู
ตัวนี้มีหลายสีนะครับมีขาวดำนะฮะฟ้าเขียว นะแล้วก็เบาะก็จะมีหลายสีเหมือนกันนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะฮะตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะส่งฟรีถึง
ได้ด้วยนะ
ถึงบ้านเลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ
ของพี่อาได้
นี่คือเก้าอี้ แมคโครนะฮะเรียกว่าเก้าอี้ แมคโครเด็กนั่งขับนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ
ตักก็ตันได้ด้วย
อ่าตักก็ดำได้นะครับ
นี่ไง
ตัวบุ้งกี่ก็เป็นเหล็กนะฮะโครงสร้างนี้เป็นเหล็กเกือบหมดเลยนะฮะเบาะก็เป็นเบาะนั่งนี่ครับ นี่เบาะนั่งแบบนี้แล้วก็มีพัก ข้างหลังนะฮะสำหรับการพิง ฐานของเขานะฮะก็จะเป็นเหล็กนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ
เล่นเหมือน
แข็งแรงทนทานนะครับผู้ใหญ่นั่งได้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีล้อนะฮะถ้าเรามีล้อมันจะอันตรายนิดหนึ่งนะฮะเวลาเราเล่นแล้วมัน อ่าอาจจะเคลื่อนที่ได้นะเลยไม่มีระบบล้อ อ่า
ตึ๊ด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 
อ่าตักดูครับอืด อืด นะสามารถตักดินได้นะครับ ตักดินตักน้ำตักทรายนะฮะแล้วแต่จินตนาการของน้องๆนะฮะสามารถทำได้เลย นะมันก็เหมาะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับที่อยากจะให้น้องได้สร้างกล้ามเนื้อนะฮะได้ออกกำลังกาย นะได้เพิ่มทักษะในการตักนะครับบางคน
ลองไกลก่อนพี่จะตื้อได้
ใช่ครับตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับซ้ายขวาเนี่ยในการดึงตักเข้าแค่นั้นเองนะฮะสำหรับตัวนี้ครับเอาลองดูครับช่างนาวาครับ อืด โอเคครับ คลิปนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ อ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย